ไปต่อกันที่เรื่องราวดีๆปิดท้ายรายการกันบ้างนะคะเป็นการเสียสละที่ต้องบอกว่าเสี่ยงชีวิตมากๆเหลือเกินนะคะเพราะว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีมีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าคุณสมชายทองผาภูมิพรทวีชื่อก็บอกนามสกุลก็บอกนะคะว่าเป็นคนกาญจนบุรีแน่นอนโพสต์คลิปนะคะนาทีรถของเจ้าหน้าที่อำเภอเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีไปลื่นถลายตะแคงอยู่ข้างบนภูเขาค่ะเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมจริงๆมันมีคลิปนะแต่ว่ามันอาจจะแบบด้วยความที่ว่าวีเจครีมกลัวจะหวาดเสียวเกินไปนะคะก็เลยเอามาแค่รูปก็แล้วกันเนี่ยมันตะแคงแบบนี้เลยนะคะเนื่องจากว่าฝนเนี่ยมันตกติดต่อกันมาหลายวันทำให้หน้าดินเนี่ยมันชุ่มน้ำโดยโพสต์นี้นะคะระบุข้อความบอกว่าเปิดคลิปดูแล้วน่าเห็นใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสังขละบุรีถึงตัวจะตายก็ช่างมันต้องให้ชาวบ้านมีสุขภาพพลานามัยที่ดีหมอชายขอบไม่ได้มีเพียงแต่ฉีดยาต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเพื่อเข้าถึงการรักษาชาวบ้านให้มีสุขภาพที่ดีกลางป่าทุ่งใหญ่นเรศวรมรดกโลกหลังจากที่ฟ้ากระหน่ำฝนติดต่อกันมาไม่หยุด 5 วันเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสังขละบุรี 20 นายเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะว่ารถพลิกคว่ำกลางป่าแต่ล่าสุดทุกคนปลอดภัยดีส่งกำลังใจให้กับกัปตันทีมหมอจางแห่งสาธารณสุขอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอที่ห่างไกลจากจังหวัด 300 กว่ากิโลเมตรถึงแม้ตัวเองเหลืออีกเดือนกว่าจะเกษียณอายุราชการแต่ก็ทำงานได้อย่างเต็มที่เนี่ยค่ะ เขาเข้าไปในพื้นที่ที่แบบห่างไกลมากๆอ่ะมากๆคือในป่าในเขาเลยอ่ะเพื่อไปตรวจสุขภาพให้กับชาวอำเภอสังขละบุรีนะคะทีนี้เนี่ยหลังจากที่มีโพสต์แบบนี้ออกมาก็มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างมากส่วนใหญ่แล้วเป็นการให้กำลังใจทีมแพทย์นะคะรวมไปถึงบอกว่าให้ทีมแพทย์เนี่ยปลอดภัยมีการอวยพรหรือว่าพูดคุยกันบอกว่าโอ้โหมันเป็นการที่ทุ่มทุนทุ่มเทมากๆในการทำงานของทีมแพทย์จริงๆเพราะฉะนั้นก็ขอให้ปลอดภัยก็แล้วกันนะคะหรือว่าแม้กระทั่งใครที่ไม่ได้ทำงานในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้แต่ว่าเดินทางในช่วงเวลาฝนตกก็ระมัดระวังด้วยค่ะ อันนี้เป็นข่าวที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้นะคะพุธที่ 5 สิงหาคมใครที่ยังไม่จุใจนะคะก็สามารถไปติดตามได้เพิ่มเติมที่เพจจามนะคะจอจานสระมอม้าจามเป็นภาษาไทยแล้วก็เว็บไซต์ jarm.com รวมไปถึงช่องทาง Instagram Twitter นะคะแล้วก็ YouTube ไปดูย้อนหลังกันได้ด้วยแล้วก็อีกมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะน้อง VJ Tulip นะคะสุดน่ารักของ VJ Cream เนี่ยก็จะมีการมาเล่าข่าวนะคะในแอปพลิเคชัน TikTok ตอนนี้เนี่ยโอ้โหยอดกดไลค์กดแชร์ดีมากๆยังไงอย่าลืมเข้าไปดูนะคะสำหรับวันนี้จามเจาะข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ